กระแตกระแต ตื่นได้แล้วลูก
จ้าจ้าตื่นแล้วล่ะ
ฮัลโหลกระแตตื่นแล้วยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตอนใดสิมาโรงเรียนมันสายแล้วใดมันสิออดแล้ว
เออเออกำลังสิไปเดี๋ยว
มาเร็วๆเด้อ
โอเคโอเค
แค่นี้ล่ะ
แค่นี้แหละ
หญิงหญิงช่วงปิดเทอมเธอเฮ็ดอีหยังอยู่
ฉันกะวาดรูปขายเธอล่ะ
กะวาดรูปขายคือกันกะพอมีรายได้แบ่งเบาภาระ
แม่แม่เธอละแก้ม
พ่อแม่
ฉันก็ขายของแล้วก็เบิ่งซีรีส์ไปนำเพราะมันเหงาอ่ะยามบ่มีลูกค้า
อุ๊ยเป็นตะมวน
เนาะ พิงกี้ล่ะ
ฉันนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดอีหยัง
โอ้ยสบาย จะแม่นเนาะ
ฮันเดแล้ว
มาแล้ว
อีหยังคือมาสวยแถว
โอ้
คือจังคนนอนบ่ตื่น
เออเออนี่พอเธอฉันมีหยังจะบอกให้ฟัง
เออ
ส่วนเธอฉันได้ยินว่าจะมีนักเรียนมาเขาใหม่ที่โรงเรียนหมู่เฮา รอรอ
อุ้ยคือจักเนาะ
ฉันไปส่องโปรไฟล์มาแล้ว รอปันโอโปไปเลย โอป้า นั่นแหละนั่นแหละฉันรอพีช มาพากันไปส่องเมืองอยู่ไหนโรงเรียนเป็นอย่างมือนี่ หมูจ๋าจะเมิดเลยเนี่ย
สู้สู้เอเป็นพี่สังเกตบ่
โอ้ยไผสิมาเห็นหมู่เฮาหมู่เฮาหลีอยู่ได้นี่
ชูๆมาเฮ็ดหยังกัน
เอ้าก็มาแอบเบิ่งนักเรียนใหม่นั่นเด้รอปานอบป่า เอ๊ะว่าแต่ไผเว้าวะเสียงคือบ่คือพิงกี้ เอ้าสูมาเฮ็ดหยังกัน ไปไป
เออ นั่นนั่นมาแล้ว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  เฮ้ยคุณมาตองปอก
สิ่งหยังตก
เอาสูโตจริงกับในเฟซนะคือบ่ตรงปกเลย
แม่นต่างกันคักโพด
ผิดหวังอะสูเนาะ
อืม ก็คงเหมือนที่ครูสอนว่าอย่าเชื่ออิหยังง่ายๆในโลกออนไลน์
ช่วงหลังๆนี่เธอทำไมต้องตื่นสายนำเธอไปเห็นหยังมา
เออ
ก็ฉันเล่นเฟซดึกเนาะ
คุยกับผู้บ่าวแม่นบ่
ผู้นี้เด้นี่
อุ้ย
รอแท้
กันรอแล้วเนาะ
จะตรงปกหรือบ่ตรงจะหน่อยก็คือวังหันเนาะเนาะบ่รอกับบ่รอ
เออว่ะเนี่ยพวกเธอเขานัดฉันเขาไปในเมืองนั่นเด้เขาบอกว่าไปเจอกันในเมือง
ระหว่างเข้าตัวเดล่าสาว
นี่เธอยังบ่หลาบอีกบ่ขนาดคนไก่โตเธอยังบ่ตรงปกขย้อนเขาสินัดเธอไปต่างจังหวัดอยู่ในเมืองพู้น
แม่น
เออว่ะสูเราก็ลืมคิดไปเลย ว่าบ่น่าเชื่อหยังในโลกออนไลน์ง่ายๆแบบนี้ เห็นบ่ว่างหันน่ะเขายังตั๋วมึงเราเลย
แล้วมาดูรูปผู้ชายที่แบบว่าแบบเป็นซีรีส์กันดีกว่าเนาะใครความพ่อสิมาเบิ่งแบบบ่ตรงปก
แม่
บางเฮาอ๋อแล้วไปเรียน
ไปดิล่ะว่าข้างนอก
ว่าแต่ว่าเรียนขาดหยังละเนี่ย
โอ้ก็หลงคือกันหั่นล่ะ
นั่นจะเป็นข่าวเชียวเฉียวนั่นล่ะปะ นักเรียนหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การใช้สื่อโซเชียลนะครับ ให้ปลอดภัยอย่างไรไหนใครใช้โซเชียลเป็นประจำบ้างยกมือขึ้น โอเค เราจะได้มาเรียนรู้กันนะครับ ว่าจะใช้ยังไง ให้ห่างไกลจากภัยแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ